คุณพระใบเฟิร์นแต่งแซบแหวกอกลึก ลุคนี้สวยแพงระยับไม่จีบไม่ได้แล้ว ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีทองของเธอจริงๆสำหรับนางเอกซุปตาใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งคว้านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครโทรทัศน์ The Best Female Lead in a ที วี Program จากเวที Content Asian Award สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นไม่พอช่วงนี้ทำงานหนักมากตลอด เจ็ด วัน จนแทบไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักเหมือนใคร จนกลายเป็นนางเอกโสด สาม ซีซั่นและถูกโยงกิ๊กกักกับหนุ่มๆอยู่บ่อยครั้ง แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่จริง ยังคงโสดเหมือนเดิม ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยลุคสวยฟาดบาดใจ นุ่งเดรสดำแหวกลึกทั้งช่วงบนช่วงล่าง ให้เห็นเสน่ห์ความสวยแซ่บแบบกรุบกริบ ช็อตนี้ทำเอาเพื่อนๆ คนบันเทิงต้องรีบกดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่น ไอ จี เลยละจ้า